อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกัดกาลอัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกาอิลีน วะเอาฮัยนาอิลัยฮิมฟิอลัลค็อยรอตวะอะกามัสศอลาติวะอาตัซซะกาติวะกานูลานาอาบิดีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ขอความรักความห่วงใยความปรารถนาดีจากอัลลอฮ์ จงประสบแด่พี่น้องที่รักและเคารพยิ่งทุกๆท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ เราอยู่ในช่วงของการเรียนรู้เรื่องของความดีว่ามีอยู่มากมายและอยู่ในสัดส่วนของการ กำลังฟังกำลังศึกษาถึงคำบัญชาของอัลลอฮ์ว่าความดีนั้นมันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องร่วมกันดะวะห์ร่วมกันเชิญชวน โองการที่ได้หยิบมาจ่ามากล่าวในตอนต้นเมื่อกี้นี้เป็นโองการที่อยู่ในซูเราะตุลอัมบิยะห์โองการที่73มีความหมายโดยสรุปว่าพวกเราเหล่านบี พวกเราขออภัยเราได้ ว่าเอาให้นาอิลัยฮิมฟิอลัลค็อยรอต เราอัลลอฮ์ได้ วะฮีให้แก่พวกเขาให้แก่บรรดานบีให้บรรดานบีบรรดารอซูลได้ฟิอลัลค็อยรอตได้กระทำสิ่งที่ดีที่งาม วะอะกอมัสศอลาติ ที่จริงแล้วไม่ต้องกล่าวคำนี้ก็ได้แต่เพื่อต้องการที่จะเน้นว่าตัวอย่างของการของความดีนั้นก็คือการดำรงละหมาด เพราะคำว่าความดีนั้นหมายถึงละหมาดหมายถึงซะกาตอยู่แล้ว แต่หลังจากอัลลอฮ์บอกว่าเราได้วะฮีได้บอกให้พวกเขาได้ทำความดีกันนะแล้วก็ได้บอกต่อไปด้วยว่าให้พวกเขาได้ละหมาดวะอีตาอัซซะกาติและให้พวกเขาได้บริจาคซะกาตวะกานูลานาอาบิดีนวะกานูลานาและพวกเขาเหล่านั้นกับเรากับอัลลอฮ์อาบิดีนต่างเป็นคนที่สวามิภักดิ์ทำอิบาดัต คือต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ท่านทั้งหลายครับ โองการนี้ถูกหยิบยกมาก็หยิบยกมาเนื่องจาก ต้องการที่จะให้เราได้ให้ความสำคัญต่อการเชิญชวนหรือการดะวะห์ โดยบอกว่าอัคบารอันนะฮูเอาฮาอิลาอัมบิยาอิฮิวะซุรุซุลีฮิฟิอัลคอยรอต อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกให้นบีและรอซูลของพระองค์ทำความดี ก็แปลว่าเชิญชวน ดะวะห์ในความหมายนี้ ก็คงไม่ขออธิบาย แต่ไม่ใช่หมายความถึงการรวมตัวกันในรูปของการดะวะห์อย่างที่เรียกกันว่าออกดะวะห์นั้นแต่เพียงอย่างเดียว ดะวะห์ก็คือการสอน คนที่อยู่โรงเรียนสอนหนังสือก็เรียกว่าดะวะห์ คนที่อยู่ที่มัสยิดปฏิบัติตัวให้เป็นต้นแบบแก่ผู้คนก็เรียกว่าดะวะห์ดะวะห์จึงไม่ได้หมายความแต่เพียงการไปรวมตัวกันที่นั่นที่นี่เป็นจำนวนมากๆแล้วก็เรียกอย่างนั้นว่าดะวะห์แต่เพียงอย่างเดียวคนที่สอนหนังสือไม่ใช่เรียกว่าดะวะห์ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดเพราะรอซูลก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นอย่างเดียวแต่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ควรที่จะได้ผสมตัวเราเองให้ตะคอลลุกบิอัคลากีรอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ครบวงจร วะมะดะฮัลมุซาริอีนะอิลัยฮิ การที่เราจะดะวะห์หรือจะเชิญชวนคนเนี่ย นอกจากจะได้เห็นความสำคัญจะได้เห็นความสำคัญของความดีให้ได้ปฏิบัติความดีแล้ว ให้เราได้รู้ด้วยว่าการรีบเร่งกระทำในสิ่งที่เราเห็นว่าดีนั้นเป็นสิ่งที่ได้รับการชื่นชมเป็นสิ่งที่จะได้รับการสนับสนุนวัลฮาริซีนะอิลัยฮิและเป็นสิ่งที่ควรที่จะได้เฝ้าระวังรอคอยหรือละโมบต่อการที่จะได้นำตัวเข้าไปสู่การทำความดีนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานอีกว่าอินนะฮุมกานูยุซาริอูนะฟิลคอยรอต แท้จริงพวกเขาเหล่านั้นรีบกันเหลือเกินในการที่จะทำความดีวะยะดูนะนาแล้วก็เชิญชวนพวกเราคือดะวะห์แต่พวกเรารอกบันวะรอบันทั้งในแง่สนับสนุนบอกให้เราได้รู้ว่าไปทำแล้วจะได้รับผลานิสงส์ไปทำแล้วจะขัดเกลาจิตใจให้มีความสุขมีความสบายนั่นคือรอกบันให้เราเกิดความรู้สึกกระสันอยากจะทำ วะรอบันแล้วก็เป็นการบอกรู้ด้วยว่าอย่าละเลยต่อคำสอนที่กำลังบอกอยู่นี้นะนั่นก็คือให้รีบเร่งปฏิบัติทำความดีมิฉะนั้นแล้วท่านจะต้อง ถูกตัดโอกาสในแง่ของโชคลาภและริสกีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านชีวิตความเป็นอยู่จะร้อนแค้น ท่านทั้งหลายครับ นี่คืองานของรอซูล งานของรอซูลก็คือ รีบทำความดีวะกานูยุซาริอูนะฟิลคอยรอต รีบกระทำความดีวะยะดูนะนาและอีกงานหนึ่งก็คือดะวะห์เชิญชวนให้คนทำความดีเชิญชวนด้วยกับวิทยาปัญญาให้เขาได้เห็นว่าทำความดีนี่มีโชคมีชัย และให้เขาได้เห็นว่าทำไม่ความดีแล้วจะมีเวรมีกรรม วะกานูลานาคอชีอีนปรากฏว่าพวกเขาเหล่านั้นบรรดานบีบรรดารอซูลบรรดาผู้ที่เจริญรอยตามแบบฉบับของท่านรอซูลบุคคลเหล่านี้ต่างเป็นบุคคลที่ขุชัวต่างบุคคลที่มีเป็นบุคคลที่มามีสมาธิในการที่จะปฏิบัติด้วยจิตอันบริสุทธิ์ทั้งในแง่ของการทำความดีและดะวะห์ หรือเชิญชวนสู่การทำความดีโองการดังกล่าวนั้นเป็นซูเราะตุลอัมบิยะห์อายะห์ที่90 นอกเหนือไปจากนั้นในแวดวงของข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับอัดดะวะตุอิลัลคอยรอตการเชิญชวนสู่การทำความดีนั่นก็คือญะซาอูฮูอัลญันนะห์ ผลตอบแทนของบุคคลที่เชิญชวนผู้คนให้สู่ความดีและทำความดีนั้น ก็คือสวงสวรรค์อันนี้ก็คือเป็นการยะดอูนานารอกบัน เป็นการบอกกับเราให้เราได้เห็นว่าคุณค่าและประโยชน์ของการทำความดีนั้นผลตอบแทนคือสวรรค์เลยทีเดียว อัลกุรอานได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ในซูเราะห์ อัลมุซัมมิลอายะห์ที่2ว่าวะมาตุกัดดิมูลิอันฟุซิกุมมินค็อยรินตัจิดูฮุอินดัลลอฮ์ ตัจิดูฮุอินดัลลอฮิฮุวะค็อยรันวะอาซัมอัจรัน ซึ่งมีความว่าวะมาตุกัดดิมูลิอันฟุซิกุมมินค็อยริน ความดีที่ท่านทั้งหลายได้กระทำจากตัวท่านตัจิดูฮุอินดัลลอฮ์ท่านจะได้พบผลานิสงส์ของมันณเบื้องอัลลอฮ์ ฮุวะค็อยรัน จะได้พบว่ามันเป็นสิ่งที่ดีวะอาซามะอัจรันและจะได้พบว่าความดีที่ท่านกระทำนั้นน่ะผลตอบแทนของมันยิ่งใหญ่มากไปกว่าความเหน็ดเหนื่อยและความทุ่มเทของท่านที่ท่านกระทำความดีเป็นไหนๆนี่ก็เป็นการเชิญชวนว่าทำนิดหน่อยก็ได้บุญเยอะ เป็นธุรกิจที่น่าค้ากำไรเป็นอย่างมากทำน้อยได้ผลบุญมากประมาณนั้น นี่คือความหมายของอีกปัจจัยหนึ่งของนัยยะหนึ่งแห่งคำว่าเชิญชวนสู่สวงสวรรค์แห่งคำว่าอัดดะวะตุอิลัลคอยเชิญชวนสู่การทำความดี วะรวาอิบนุมาญะอันซะฮลิบนุซะดินมีรายงานจากอิบนุมาญะจากซะฮซะบุตรซะอัดอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านรอซูลนั้นกล่าวว่าอินนะฮาซัลค็อยรอคอซาอินุน ก็คือเรื่องที่เรากำลังพูดถึงอยู่ แปลว่าแท้จริงความดีนั้นมีหลายครั้ง แต่ละครั้งนี่มันก็เยอะอยู่แล้วคลังเก็บสินค้านะบานแบะแต่มีหลายครั้งแปลว่าความดีนั้นมีเยอะ วะลิฮาซิลคอซาอินมาฟาติฮ์ และแน่นอนเมื่อเปรียบเทียบว่าความดีมีคลังอยู่เป็นครั้งครั้งหลายร้อยหลายพันล้านครั้งเนี่ย คลังนี่เป็นที่เก็บสินค้า กันเปียก เมื่อฝนตกกันคนขโมยแน่นอนที่สุดจึงต้องมียามแน่นอนที่สุดจึงต้องมีกุญแจไขเข้าไป จึงได้บอกตรงนี้ว่าวะลาฮวะลิฮาซิลคอซาอินมาฟาตี และแท้ที่จริงบรรดาคลังต่างๆเหล่านี้มันมีลูกกุญแจ ฟะตูบาลิอับดินจาละฮุลลอฮุมิฟตาฮันลิลค็อยริ ขอชื่นชมขอยินดีหรือช่างเป็นวาสนาเหลือเกินสำหรับบุคคลที่อัลลอฮ์ได้มอบกุญแจแห่งความดีให้ ท่านทั้งหลายครับผมอยากจะหยุดตรงนี้แล้วก็คิดนานๆถึงเนื้อหมัดที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้แก่เรา เราเนี่ยอัลลอฮ์มอบกุญแจให้แล้ว ในการที่จะไขขุนคลังไขคลังแห่งความดีแต่บางคนก็ถือกุญแจอยู่เฉยๆบางคนก็กุญแจหายไปแล้ว นะครับผิดดอกผิดลูกเอาไปไขมันก็ไม่ออกนี่ก็เปรียบเทียบได้ง่ายๆกุญแจที่ว่านั้นน่ะนอกจากจะเป็นกุญแจมิฟตาฮันลิลค็อยรยังมิกลากอลลิชัรเป็นกุญแจที่ไปขันไปล็อก คลังแห่งความชั่วอย่าให้ผุดให้โผล่ออกมาอีกด้วย วะไวลุนและช่างเป็นความโชคร้ายความบัดสีเหลือเกิน ลิอับดินจาละฮุลลอฮุมิฟตาฮัลลิชัร แก่บุคคลที่อัลลอฮ์ได้มอบกุญแจความชั่วให้อยู่ในมือของเขาอย่างเดียวมิกลาคอลลิลคอยแต่ กลับเป็นกุญแจที่ไปไขความดีไม่ให้ความดีได้ผุดได้โผล่ออกมาตกลงตรงนี้เนี่ยมีทั้งคนที่มีวาสนาและคนอับโชคนะ คนมีโชคก็คือคนที่มีกุญแจไขคลังแห่งความดีคนอับโชคก็คือคนที่มีกุญแจไขความชั่วแต่ไม่มีกุญแจไขความดีอันนี้ท่านนบีพูดเอาไว้นะครับน่าฟังมากเลยรายงานโดยอิบนุมาญะห์จากซะ ลิบนิซะดินเพื่อผมจะได้จำด้วยนะครับผมขออ่านอีกทีนึง อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว อินนะฮาซัลค็อยรคซาอินุน วะลิฮาซิฮิลคซาอินมะฟาติฮ ฟะตูบาลิอับดินญะอะละฮุลลอฮุมิฟตาฮัลลิลค็อยร มิกลากัลลิชชัร วะวัยลุนลิอับดินญะอะละฮุลลอฮุมิฟตาฮัลลิชชัรมิกลากัลลิลค็อยร อัลฮัมดุลิลลาห์ไม่ใช่หมายความว่ารู้ทั้งหมดเมื่อหนังสือมาอ่านเจอก็อยากจะได้จดจำเอาไว้เผื่อใครก็เชิญไปพูดที่ไหนก็จะได้หยิบเอาเรื่องต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาพูดมันก็เป็นประโยชน์แต่ท่านทั้งหลายที่เปิดรับฟังหรือว่าฟังรายการจริยธรรมอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นนั่นถ้าหากว่าฟังแล้วก็จำได้นะครับถ้าจำไม่ได้ก็ฟังกันไปเรื่อยๆวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลายูวาซินุบัยนะมะบาฮิจิดดุนยาวะมะฟาตินิฮาวะบัยนัลมัซลิลอุลยามัซลิลอุลยาวะอิตติซาบิลมะการิมวะยุบัยยินอันลฟะฎาอิลอับกาอัซรันวะอาซัมซักรันวะอัจดัรบิihtimamลอินซานวะค็อยรุนละฮูฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ สิ่งนี้ความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปรียบเทียบให้เราได้เห็น เปรียบเทียบให้เราได้เห็นมาบาฮิจิดดุนยาวะมาฟาตินิฮาให้เราได้เห็นความสุขที่เราได้รับในดุนยา ให้เราได้เห็นดุนยาทั้งในแง่ที่มันงามสะพรั่งทั้งในแง่ที่มัน แห้งเหี่ยว ให้เราได้เห็นแบบฉบับอันดีงามที่มันเป็นมาการิมุลอัคลากเป็นมารยาทอันสง่างาม และได้อธิบายให้เราได้เห็นว่า ความดีงามนั้นอับกออาซารันความดีงามนั้น อะไรครับ ร่างของมันร่างทรงของมัน หรือร่องรอยของมันจะยังคงอยู่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่ตายไปแล้วเนี่ยเขาทำความดีไว้ผู้คนยังกล่าวถึงกันอยู่เลยนั่นแหละครับอัลลอฮ์ได้ชี้ให้เห็นว่าฟะดาอิลอับกออาซารันวะอาซัมซักรัน และมันเป็นสิ่งที่อยู่ในคลังแห่งความดีที่ท่านได้รับกุญแจ ซึ่งถือเป็นสิ่งซึ่งอยู่ในระดับของดีๆระดับต้นๆวะอัจดัรบิihtimam และได้ชี้ให้เราได้เห็นว่าเราควรที่จะได้ใส่ใจ ในการให้ความสำคัญ มนุษย์ทุกคนต้องใส่ใจในการที่จะได้ให้ความสำคัญว่าค็อยรุนละฮูฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์และการใส่ใจและให้ความสำคัญต่อสิ่งดีๆเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาทั้งในโลกดุนยาแห่งนี้ และในสัมปรายภพ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับเกือบไม่ต้องอธิบายเลยที่จริงผมก็ชักเบื่อตัวผมเองเหมือนกัน พูดอะไรแล้วผมดูเหมือนมันชัดเจนแล้ว ไม่ต้องพูดกันหลายระลอก คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมขอบคุณอัลลอฮ์ ที่พูดอะไรไปแล้วผมมีความรู้สึกว่ามันไม่สับสนแล้ว ดังนั้นจึงกินเยอะ กินอะไรครับกินข้อมูลเยอะในแต่ละวัน นี่บางคนเอาแต่ละวันไปขายต่อนี่เขาไปพูดได้กันอีกเป็นเดือนๆนะครับ คือพูดอย่าท่านี้ท่านี้อะไรแต่นี้อะไรประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นกิฟต์หรือเป็นมาลากะอย่างหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้ผมไม่ได้จะชมว่าผมมีความสามารถในส่วนตรงนี้แต่ดีใจ ที่พูดกันทีเดียวก็รู้เรื่องอย่างเมื่อกี้ก็เห็นภาพชัดเจนเลยนอกจากอยากจะขอทบทวนกันเองแต่ความไม่ชัดเจนนั้นไม่มี ก็เก็บเป็นเทปไว้เพื่อจะได้รับฟังอย่างต่อเนื่องผมจึงถือว่านี่คือมรดกอันล้ำค่าที่พวกเราควรที่จะได้ศึกษาและควรที่จะได้เรียนรู้และควรที่จะได้เก็บเอาไว้เป็นสมบัติประจำตระกูลด้วยซ้ำไปสำหรับวันนี้ขอความรักความปรารถนาดีจากอัลลอฮ์จงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์